คลิปนี้ผมขอพากย์เสียงแทนนะครับ หลังจากที่พวกเราไปเที่ยวทองผาภูมิกันแล้ว รู้สึกไม่สะใจ เลยมาขี่รถบักกี้ต่อที่เขายายเที่ยงครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แค่ซ้อมครับ แค่ซ้อม ขี่รถกอล์ฟแค่ซ้อมกันเฉยๆพร้อมแล้วครับ ครั้งนี้จริงๆ ลูกๆผมมีอุปกรณ์ safety พร้อมเลยนะครับ ครบชุดเลย เริ่ม บรรยากาศจริงๆตื่นเต้นมากครับ เด็กๆเกรงกันใหญ่ ไม่พอนะ พ่อแม่ก็เกรงเป็นห่วง ทางพี่ทีมงานก็จะขับนำไปหนึ่งคันนะครับ ก็จะผ่านถนนปูนถนนสวยๆอย่างที่เห็นนี่แหละ บรรยากาศจริงๆถ่ายรูปสวยมากครับ อยากจะให้เพื่อนๆลองพากันไปนะ และไม่อันตรายอย่างที่คิดนะครับ สำหรับผมผมคิดว่าเป็นก้าวแรกสำคัญของเด็กๆหรือลูกๆที่กำลังเริ่มมีวิวัฒนาการ ผมว่ายิ่งชอบเลยแหละ เด็กๆและยิ่งเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ผมว่าชอบมากๆสำหรับการผ่านอุโมงค์แบบนี้ครั้งนี้พวกเราไปกันสามคันนะครับ สามครอบครัว หลักๆเลยก็มีผมและครอบครัวผมคันสีเหลืองหรือสีเขียว ต่อมาก็สีส้มครับ แม่ผมแล้วก็น้องสาว และก็คันสุดท้าย ก็คือครอบครัวของน้องเฟย เราลองสังเกตกันครับ ว่าใครมันกว่ากัน ก็ผมว่ามีเรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ แต่ใช้หลับ <laughs> หลับจริงๆครับ คือเด็กอะ อะดรีนาลีนเขาวิ่งขึ้นขีดสุด เขาก็จะหลุดบล็อกไปแบบที่เห็นเนี่ยนะครับ คือตื่นเต้นเกร็ง คิดแล้วเขาพยายามแล้วว่าจะต้องเอาตัวรอด เขาต้องจับยังไง เขาต้องคิดยังไง สุดท้ายครับ ตื่นเต้นหลับ <laughs> รีวิวเพื่อนร่วมชะตากรรมในครั้งนี้ครับ แม่ผมนะครับ แล้วก็น้องสาว แล้วก็ครอบครัวของน้องเฟย แล้วก็แสชัยหลับครับ สรุปหลับ <laughs> ขึ้นมาสู่ยอดเขาครับ วิวสวยมาก อยากให้เพื่อนๆไปครับ ได้เจอจริง วิวสวยจริงๆครับ ถ่ายรูปไม่รู้ว่าจะถ่ายมุมไหน ถ่ายมุมไหนก็สวยครับ พูดอย่างนี้เนาะ อยากให้เห็นเลยว่ามุมไหนก็สวย อยากให้เพื่อนๆไปครับ สนุกจริงๆครับ คลิปนี้ ขากลับครับ ให้น้องเฟยลองขับดู ให้เขาได้ทดลองบ้าง ดูครับว่าฝีมือเป็นยังไง <laughs> จะพาครอบครัวไปได้ไหม <laughs> ดูตามคลิปเลยนะครับ ใกล้จะจบการเดินทางแล้วนะครับ ยังไงขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมจนจบด้วยนะครับ และตรงไหนผิดพลาดประการใดกราบขออภัยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ